จี อี หกสิบหก Raider โน้ตบุ๊กโคตรแรงที่มาพร้อม ซี พี ยู Intel ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series พร้อมหน้าจอ คิว เอช ดี สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมให้คุณสัมผัสความแรงแล้ววันนี้ สวัสดีครับผม MheeGamer รู้สึกเหมือนหายจากการทำคลิปดราม่าไปนานเลย แต่ถึงผมไม่ทำมันก็มีดราม่าอะไรไม่รู้เยอะแยะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ทำไม่ได้แล้วครับ เพราะมันเป็นดราม่าของ สอง เกมยักษ์ใหญ่ ที่มาในเวลาใกล้ๆกัน Battlefield สองพันสี่สิบสอง และ GTA Definitive Edition Remaster ของ GTA Classic สาม ภาค เรียกว่าเป็นเกมในตำนานทั้ง สอง เกม ดราม่ามาติดๆกัน แถมมันยังคล้ายๆกันอีกต่างหาก ก็คือโดนรีวิวลบซะยับ ในเว็บ Metacritic วันนี้ก็เลยเอามารวมแบบคลิปเดียวกันเลย ว่าเรื่องทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกม สอง เกมนี้มันเป็นยังไงทำไมมันถึงโดนอะไรแบบนี้ Battlefield สองพันสี่สิบสอง มาเริ่มกับอันนี้ก่อนดีกว่าครับ Battlefield ภาคใหม่ล่าสุดแบบแกะกล่อง ภาคต่อของซีรีส์ Battlefield เกมสงครามระดับตำนานจากค่าย ea ค่ายดีค่ายเดิมของเรา ที่ภาคนี้ปรับปรุงระบบอะไรหลาย ๆ อย่าง มาพร้อมกับสงครามที่นัวขึ้น ห้องหนึ่งเล่นได้เกินร้อยคน ตัวเกมจริง ๆ เปิดให้เล่นวันที่ สิบเก้า ครับ ก็น่าจะเป็นวันที่ปล่อยคลิปนี่แหละ คือต้องบอกว่าหลาย ๆ คนตั้งความหวังกับเกมนี้ไว้พอสมควรครับ ตัวเกมมีการเปิดให้เล่นแบบ Early Access ไปก่อน ล่วงหน้าราว สิบ วันกว่าๆ ผมเล่นเกมนี้ไปแล้วครับ ใครที่ดูไปแล้วบอกเลยว่าหมีร้อยศพ ไม่ใช่ศพคนอื่นนะ ศพผมเอง แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ครับ อย่างแรกเลยคือมันเกิดปัญหาที่เลี่ยงไม่ได้กับเกมเกมนี้ นั่นคือบั๊กครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เปิดตัวมาพร้อมกับบั๊กมหาศาล เยอะขนาดที่ว่าเล่นยังไงก็เจอ เอาเป็นว่าเยอะจริง แต่เล่าจากที่ผมเจอก่อนแล้วกัน บอกก่อนว่าไม่ได้มีอันเดียว อันแรกเลยคือ ลงไปนอนแล้วไม่ตายครับ ใน Battlefield เนี่ย ถ้าเราโดนยิงเราจะร่วงไปแต่ยังไม่ตาย เกมจะมีเวลาให้เรานิดหนึ่งเพื่อเปิดโอกาสให้ทีมเรามาชุบ แต่บั๊กนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเราโดนยิงไป เราจะลงไปนอนดิ้นแล้วก็ดิ้นอยู่อย่างนั้นไม่มีวันตาย คือปกติเวลาเรา down เราสามารถ skip แล้วไปเกิดใหม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณติดบั๊กนี้เนี่ย ก็จะดิ้นอยู่อย่างนั้นแหละครับทำอะไรไม่ได้กดนู่นกดนี่ไม่ได้ วิธีการแก้เดียวก็คือออกจากเกมแล้วเข้าใหม่ หรือแม้แต่บั๊กระหว่างเล่นที่ไม่สามารถเลือกคลาสหรือว่าเลือกอาวุธอะไรได้ คือปกติเราตายเราสามารถเลือกคลาสเลือกอาวุธเลือกตัวละครได้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ว่าเราเลือกอะไรทุกอย่างจะเด้งกลับไปเป็นเหมือน default คือเลือกไม่ได้ เหมือนเวลาเราโหลดเข้า map แล้วโหลดไม่เสร็จ หรือว่าเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ไม่สมบูรณ์ อันนี้ระหว่างเล่นผมเจอหลายครั้งมาก ซึ่งมันน่ารำคาญมากๆ แต่มันไม่ได้มีแค่นี้ครับ เกมเต็มไปด้วยบั๊กอื่นๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น hovercraft ในเกม ยานพาหนะสะเทินน้ำสะเทินบก สามารถเอาไปไต่ตึกได้ครับไต่ตึกแล้วก็บินไปบนฟ้าวิ่งชนเฮลิคอปเตอร์ และนอกจากบั๊กที่เยอะแยะมากมายแล้วเนี่ย เกมยังทำออกมาได้ไม่ดีด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งปืนที่ยิ่งแต่งยิ่งส่ายยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน ทั้งๆที่ยิ่งแต่งมันต้องยิ่งนิ่งขึ้น คือต้องบอกว่า gunplay ของเกมมันสนุกนะ แต่การกระจายของกระสุนมันประหลาดมาก ยังไม่รวมระบบตัวละครที่หลายๆ คนไม่ชอบกัน คือในภาคนี้ Battlefield เลือกที่จะเอาระบบคลาสออกไป แล้วเลือกใช้ระบบตัวละครที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไปแทน ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น แล้วทุกตัวละครก็สามารถใช้ได้ทุกอาวุธทำให้ระบบคลาสถูกตัดออกไป ในภาคเก่าๆ มันจะมีเลือกคลาสต่างๆ ใช่ไหมครับ ภาคนี้ไม่มี มันทำให้หลายๆ คนรู้สึกว่าเกมเนี่ย มันขาดความเป็น tactic ไป มันเหมือนเกม arcade shooter มากกว่า ยังไม่รวมกับ ยู ไอ ใหม่ที่ค่อนข้างดูยาก คือมองไปทางไหนก็งงไปหมด รวมถึง scoreboard ในเกมที่ถูกเอาออกไปด้วย เกมเอา scoreboard แบบเก่าออกไป แล้วก็ใส่ scoreboard ที่ดูยากและงงเข้ามา หลายๆ คนบอกว่ามันทำให้ feel ของเกม Competitive Shooter หายไปกลายเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ มีโพสต์หนึ่งใน Reddit เขาโพสต์ไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าเกมนี้สนุก แต่ถ้าเกิดให้เอาไปเทียบกับ Battlefield หนึ่ง Battlefield สี่ หรือ Battlefield ห้า มันเหมือนกับถอยหลังลงคลอง ยู ไอ ของเกมดูยาก ยิ่งเล่นยิ่งสับสน minimap แย่มาก ระบบแชทก็ไม่โอเค ที่สำคัญคือไม่มี scoreboard กราฟิกดูโอเคอยู่ แต่ถ้าเกิดเอาไปเทียบกับภาค หนึ่ง และภาค ห้า มันก็ดูเหมือน downgrade ยังไงก็ไม่รู้ การควบคุมรถต่างๆ ดูมีปัญหา เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แล้วผมไม่ได้พูดก่อนหน้าแต่ภาคนี้เนี่ย ระหว่างเราขึ้นรถ กดยิงตัวเองได้ด้วยนะ แม่งเป็นอะไรที่แย่มากๆอะ่ะ sound design ก็แย่กว่าภาคเก่า แล้วปัญหาหนักเลยก็คือการ Optimization ที่แย่มากๆ คนที่คอมสเปคแรงๆ ก็ run frame rate ได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันกินสเปคมาก ภาพรวมก็คือ Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ย รู้สึกเหมือน downgrade ภาคเก่า ทั้งๆที่มันไม่ควรเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นความเห็นจาก Reddit นะครับ แค่นั้นยังไม่พอ ในภาคนี้เนี่ย เกมมีระบบ Custom Map ครับ ให้เรากลับไปเล่น map เก่าๆ ของ Battlefield ภาคก่อนๆได้ แล้วก็สามารถตั้งกฎการเล่นตั้งวิธีการเล่น ใส่บอทลงไปได้ แล้วคนก็เอาตรงนี้ไปหาประโยชน์ในการปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ให้ตัวละคร เอาเป็นว่าภาพรวมทั้งหมดที่เล่ามาคือ ยับครับ คือถึงแม้ว่าคะแนนรีวิวของฝั่งนักรีวิว จะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ด้วยอะไรที่คนเจอ มันทำให้ผู้เล่นที่ไม่พอใจในตัวเกม ไปลุมถล่มโหวตลบใน Metacritic ซะยับ คะแนนที่ผมทำคลิปตอนนี้เนี่ย อยู่ที่ สองจุดห้า ครับ ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่น้อยมากๆสำหรับเกมฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ ก็ต้องรอดูกันไปครับว่าเกมจะเอายังไงต่อ มันจะเป็นแค่การล้มลุกคลุกคลาน ของเกมที่เปิดตัวใหม่ หรือจะเละไปตลอด จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในอนาคตไหม อันนี้ต้องรอดูครับ ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ อันนี้ส่วนตัวนะ ผมซื้อมาแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายเงินเท่าไหร่ ไม่รู้ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า แต่ประมาณนี้ครับ ต่อไปพูดถึงอันนี้ดีกว่าครับ gta Trilogy Definitive Edition สำหรับผมเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าเกิดเทียบกัน Battlefield นี้เป็นอะไรที่soft ๆไปเลย เพราะอันนี้เนี่ยเรียกว่าเละของจริงครับ รีวิวใน Metacritic ไปถึงหลักศูนย์คะแนนเลยทีเดียว ศูนย์คะแนนเนี่ย เป็นคะแนนจากผู้เล่นนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า จากรีวิวเกือบ สามพัน รีวิว ตอนแรกต่ำกว่านี้อีกครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง กับค่ายเกมคุณภาพอย่าง Rockstar ผมก็เลยไปไล่ดู ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ย ถือเป็นเกมที่มีคะแนนรีวิวต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของค่ายเกม rockstar คือต้องบอกว่าสำหรับคนเล่นเกม ผมว่าน้อยคนจะไม่รู้จัก GTA มันเป็นเกมระดับตำนาน ต้องบอกว่าตำนานทุกภาค เกมที่เราจะได้เข้าไปสัมผัสโลกมืดในอเมริกา แบบฉบับ Open World ซึ่งทาง rockstar หยิบมาทำการ remaster ถึง สาม ภาค นั่นก็คือภาค สาม Vice City และ San Andreas ซึ่ง remaster ก็คือเอามาปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วขายใหม่ ในคุณภาพที่ดีขึ้น คมชัดขึ้น ปรับปรุงระบบเกม กราฟิก เสียงให้มันเข้ากับยุคสมัย และเล่นง่ายมากขึ้น แต่โดยรวมคุณก็จะได้เกมเดิมที่อัปเกรดขึ้นมา ซึ่งต่างจากรีเมคที่เป็นการทำใหม่ไปเลย ซึ่ง remaster ของ GTA เอามารวมแพ็คขาย และผมเชื่อว่าแฟนๆ GTA ที่เห็นต้องขนลุกแล้วอยากซื้อมาเล่นอย่างแน่นอน เพราะสามภาคนี้มันตำนานจริงๆ ตอนผมเห็นตัวอย่างเนี่ย ผมยังอยากซื้อเลยครับ แบบว่ามันว้าวมากๆ แต่โชคดีที่ไม่ได้ซื้อ เอาเป็นว่ามันเป็น GTA ที่หลายคนเฝ้ารอ และไม่ต้องเดาครับ มันออกมาเละ คือต้องบอกว่าถ้าเกิดมองผ่านๆมันก็อาจจะดูดี แต่ถ้าเกิดมองเข้าไปดีๆ แม่งเผาแทบทั้งเกม บอกเลยครับว่ามันเป็น remaster ที่เหมือนปั่นมาขาย ตัวเกมมีปัญหาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด คืองี้ ตามที่ผมเข้าใจ คือ GTA Remaster เนี่ย เขา remaster texture ต่างๆในเกมด้วย เอ ไอ คือทำให้ภาพมันละเอียดขึ้นด้วย เอ ไอ อันนี้จะคล้ายๆกับ remaster ของเกม Mass Effect แต่ปัญหาก็คือ พอทำเสร็จแล้วแม่งเหมือนไม่มีคนตรวจครับ เหมือนกับพอแปลงเสร็จก็ขายเลย เพราะมันมีแต่อะไรชุ่ยๆเต็มไปหมด texture บางส่วนก็มัวๆทำให้เราจะได้เห็นอะไรแปลกๆในเกมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด พวกป้ายที่เป็นมุกในเกม ก็ถูกแปลแบบผิดๆเหมือนกัน เพราะว่า เอ ไอ มันอ่านไม่ออกว่าป้ายเก่ามันอ่านว่ายังไงแล้วมันก็พิมพ์อย่างอื่นลงไปแทนอ้อแล้วโมเดลในเกมเนี่ยไม่ได้ทำแบบมั่วๆนะครับ เขาทำใหม่ แต่ทำใหม่ได้เละโคตรๆคือหลายๆอันเนี่ยโมเดลมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แต่เหมือนเปลี่ยนแค่ skin แล้วก็ไม่ปรับให้ดี พอมาลงในเกมมันก็เลยบิดเบี้ยวมั่วซั่วเต็มไปหมด เราจะได้เห็นตัวละครที่ทำท่าทางแปลกๆ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ที่เห็นแล้วต้องส่ายหัว รวมถึงหน้าตาตัวละครที่เปลี่ยนไปด้วย เหมือนในภาค remaster เขาตั้งใจจะปั้นโมเดลตัวละครใหม่ ให้มันดูการ์ตูนกว่าเดิม ไม่ดูจริงจังเหมือนอันเก่าๆ แล้วก็ดันทำออกมาได้ไม่ดี ยังไม่รวมบั๊กเก่าๆที่มีใน พี ซี ต้นฉบับ คือในอันเก่าก่อน remaster ก็มีบั๊กนี้ ตัว remaster มาแล้วก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม มีคนตั้งข้อสังเกตครับ ว่าจริงๆตัว remaster ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รีมาจากตัว พี ซี แต่ remaster มาจากฉบับ mobile ที่ port มาได้ห่วยโคตรๆเอามา remaster เอากลับมาเพิ่ม texture เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ ระบบมันก็เลยเละๆอย่างที่เห็น แค่นั้นยังไม่พอครับ มันสะสมกับปัญหาที่ว่าทาง rockstar ทาง Take-Two เล่นงานคนที่ทำ mod กราฟิกของ GTA สาม ภาคนี้ คือ พวกที่ทำ mod ปรับปรุงกราฟิกก่อนที่เกมจะออก โดนเก็บซะเฮี้ยนครับ ถ้าไม่เลิกทำก็จะโดนดำเนินคดีตามกฎหมาย ตอนนั้นหลายๆคนก็พอจะเข้าใจแหละครับ ว่าจะทำมาขายเอง แต่ไม่นึกว่ามันจะเละขนาดนี้ บางคนบอกว่า mod ที่ทางค่ายสั่งปิดไป ยังทำออกมาดีกว่านี้ตั้งเยอะ remaster ภาษาอะไรทำห่วยกว่า fan-made มันน่าผิดหวังครับ Rockstar มาถึงจุดตกต่ำขนาดนี้แล้วเหรอ เป็นค่ายใหญ่คือคนก็บ่นกันไปครับ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนอื่นมองยังไงเรื่อง mod แต่สำหรับผมเนี่ย ผมว่า mod ในเกมเนี่ย มันช่วยต่ออายุให้เกมได้เยอะเลย เกมที่อยู่ยาวๆหลายๆเกมเอามาขายหลายรอบ เขาก็ปล่อยเรื่อง mod อย่าง Skyrim เนี่ย ดู Skyrim เป็นตัวอย่าง ขนาด GTA ห้า ยังยอมหลับตาข้างหนึ่งปล่อยให้ ไฟว์ เอ็ม เปิดได้ ก็น่าจะรู้ว่า community เนี่ยมันสำคัญ แต่นั่นแหละครับ พอปัญหาสั่งสมมาเกมออกมาห่วยมันก็เลยโดนเล่นซะเละขนาดนี้ แล้วคุณเลยครับได้ซื้อ remaster หรือเปล่า ผมไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ผมยังผิดหวังแทนเลยสำหรับอันเนี้ย แล้วไม่ใช่อะไรครับ ก่อนหน้านี้ทั้ง Take-Two หรือ Rockstar ก็ปากดีไว้เยอะเหมือนกัน บอกประมาณว่าเราไม่ได้แค่เอาเกมมา port เอามา remaster เหมือนเกมค่ายอื่น แต่เราใส่ใจทุกรายละเอียด เพื่อให้งานมันออกมาดี ไม่รู้เหมือนกันครับว่าใส่ใจขนาดไหน มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ เอามาเล่าให้ฟังซึ่งทั้งสองอันเนี่ย จริง ๆ มันคล้ายกันเลยนะครับ คือทำผลงานออกมาได้แย่ทำให้ลูกค้าผิดหวัง ไม่สมฐานะของการรอคอย ก็ต้องรอดูกันไปครับว่าทางค่ายจะใส่ใจลูกค้ามากแค่ไหน จะใส่ใจผลงานของตัวเองมากแค่ไหน เออ แล้ว GTA ครับ ไม่ใช่แค่ mod ของ สาม ภาคแรกที่โดนเก็บนะครับ mod ของภาค สี่ ก็โดนเก็บเหมือนกัน ไม่แน่เราอาจจะได้เห็น remaster ภาค สี่ ก็ได้ แล้วมันอาจจะเละอย่างนี้ก็ได้ ก็รอดูกันไปครับสำหรับวันนี้ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ